แล้วมาดูโคตรมหาเทพเจนอสของ Roy อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันโคตรเดือดโคตรโหดโคตรอันตราย เจนอสที่ต้องบอกเลยว่าณเวลานี้ไม่มีใครสามารถเทียบกับราชาแห่ง onepunchman ไต้หวันได้อีกแล้วพลังทีมสามร้อยเก้าสิบล้านตัวเองพลังห้าสิบเก้าล้านยิงทีนี่บอกเลยไปถึงโลกหน้า และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม onepunchman ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม onepunchman ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวภาพรวมครับของเจนอสของ Roy ครับก็พลังวันสองวันแรกเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าล้านครับพลังโจมตีอยู่ที่ห้าล้านห้านะครับแล้วก็เลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับทุกอย่างดันมาครบแล้วครับ หกดาวม่วงนะครับผมส่วนชิ้นแรกครับก็เป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าจริงๆเจนอสเนี่ยเวลาเราใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้ damage ในการติดตัวของเขาเรียกว่าอะไรอะระเบิดนะครับระเบิดเผาไหม้เนี่ยมันแรงขึ้นนะครับเพราะมันแรงจากพลังโจมตีนะครับก็เลยใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับมาตรงนี้ครับก็เป็นแบบโอ้โหหกดาวม่วงนะรองเท้าพลังโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แต่ละชิ้นนะครับก็จะมี passive พิเศษด้วยนะครับซึ่งใครที่อยากจะรู้ว่า passive แต่ละชิ้นเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับก็สามารถเอา Google Translate เนี่ยมากดอ่ากดแปลได้นะครับมันก็จะแปลนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะผมก็ ค้างไว้ให้ดูแบบช้าๆนะครับก็จะเป็นภาพรวมที่เจนอสตัวนี้ใส่มานะครับเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับโอ้โหแล้วประเด็นคือสี่ชิ้นเนี่ยเป็นเซตพลังไฟนะครับแล้วก็แบบมี orb สามแถวรองหมดเลยนะครับแต่ละ ชิ้นก็มี skill พิเศษนะส่วนนี้ครับเป็นการ buff สีแดงล่าสุดครับหกดาวม่วงจัดเต็มนะครับตรงนี้ทั้งหมดสามชิ้นครับหกดาวม่วงจัดเต็มเลยนะทั้งตัวของการ buff ฮีโร่นะครับเล่นเป็นพลังโจมตีนะส่วน orb รองข้างล่างเนี่ยโอ้โหบ้าไปแล้วพลังโจมตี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 แปด แปด แปด เจ็ด เจ็ดโอ้โหโคตรจะเดือดส่วนนี้การ buff เทคนิคนะครับก็จะเป็นตัวของผลแม่นยำนะรู้สึกน่าจะเป็นผลแม่นยำนะครับเพื่อที่จะยิงให้มาติดตัวความแรงนะครับหรือว่าแบบติดตัวอ่าเผาไหม้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนด้านล่างก็พลังโจมตีพลังโจมตีนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี้โอ้โหแม่งรีมาแบบเดือดๆ การ buff ระดับ S ครับก็เน้นเป็นพลังโจมตีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเผาแบบนี้นี่เผาโคตรแรงนะครับส่วนการ buff เนี่ยก็เป็นพลังโจมตีสามแถวด้านบนนะ พันแปด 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 ครับแล้วก็เป็นอัตรา damage สองแถวเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับด้านล่างก็โอ้โหโคตรจะแรงนะครับมาจังหวะนี้ครับผมใส่เป็นแผ่นทักษะนะก็เป็นตัวของเพิ่มเผาไหม้เนี่ยเจ็ดเวลเจ็ดเวลเจ็ด สองอันนะครับแล้วก็มีคมดาบเวลแปดนะครับแล้วก็ตัวของต้านทานสองอันเอ้ยต้านทานสามอันนะครับเวลแปดกันหมดเลยนะสำหรับเจ้าเจนอสตัวดีนะครับโอ้โหพลังห้าพลังโจมตีห้าล้านห้าเลือดสิบหกล้านโอ้โหดูแผ่นทักษะเวลแปดโอ้โห สี่แผ่นนะครับตามนี้เลยนะบอกเลยว่าของแท้ครับดอกนี้ อ่ะเดี๋ยวไปเจอยิงสักหนึ่งรอบครับเอาโตกิกี้ของผมไปให้ยิงสักหน่อยนะครับมาดูว่า damage เท่าไหร่นะโตกิกี้แบบนี้นะครับสักหนึ่งไม้ก่อนที่จะไปรีวิวแบบศึกดวลให้ดูนะครับว่าเวลาเจอกับทีมเต็มเนี่ยเป็นยังไงมาจังหวะนี้เจนอสยิงมาปึ๊บเป่า แปดร้อยล้านครับผมดอกนี้โคตรจะแรงครับโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวไปดูในเกมสองกันนะ อ่ะมารอบนี้นะครับเอาตัวที่มันมีแบบติดไม่ย่อท้อออกนะครับเอาแต่ใส่ตัวกีกี้มานะครับให้แบบยิงเข้าเนื้อเน้นๆเข้าเนื้อแน่นๆนะท่านผู้ชมมาดูว่า damage เท่าไหร่เจนอสยิงมาจังหวะนี้ปึ๊บมาโอ้โหหนึ่งพันล้านครับเรียบร้อยครับปิดเกมไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปรีวิวกันต่อครับในศึกดวลนะครับมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผมมา โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูศึกดวลนะครับว่าหลังจากที่ Roy เนี่ยมีจีนอสแล้วนะครับมันจะโหดขนาดไหนนะครับด้านซ้ายมือครับ Roy ครับใส่เป็นคอบาคุซันนะครับเวลสิบนะฝั่งขวามือก็เป็นคอบาคุซันเวลสิบเหมือนกันนะครับ meta คอบาคุซันมาแล้วแม่จ๋ามันแล้วเตะมาจังหวะนี้เตะเปิดก่อนแม่จ๋าปึ๊บมาอื้อหือ แล้วมาแล้วครับ combo เฟย่านะกับ combo ของเจนอสนะครับจังหวะนี้มา เฟย่าครับเปิดมาก่อนเลยดอกนี้ปึ๊บปั๊บแล้วก็ฟาดปั๊มโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านแล้วมาแล้วแม่จ๋า ultimate skill จากฝั่งเจนอสยิงปืนใหญ่ปุ๊บมาโอ้โหสามร้อยหกสิบเจ็ดล้านครับแล้วดองดองอีคุโยครับตรงนี้ผมขอปิดแอนิเมชันอ่ะแล้วดองดองอีคุโยมาแล้วก็เตะหน้าจากทางฝั่ง <laughs> เตะหน้าจากบาคุซันครับมาตรงนี้บาทาคาราเต้โอ้โหบาทายูโดแล้วก็ตู้ครับโอ้โหระเบิด damage ครับโล่หายไปหมดเลยท่านผู้ชมครับดอกนี่ครับดามง damage นี่โอ้โหขยี้ใจจริงๆครับผมเปิดมาปุ๊บโดนเผาไหม้ครับ Hellfire Flame ครับกับเจนอสครับเผารัวๆเผาเน้นๆเผาเดือดๆนะครับผมจังหวะนี้มาครับแล้วก็ปาดปาดฟัมมาโอ้โห ได้เข้าโล่เต็มๆครับแล้วเจนอสครับมาแล้วยิงปืนใหญ่โอ้โหโล่เต็มๆครับดอกนี้แล้วก็ trade คืนกลับมาเจนอสครับอีกฝั่งหนึ่งยิงโล่คืนกลับไปบ้างครับมาตรงนี้ครับมีเลือดจุดๆๆกันเยอะแล้วก็ดองดองอีหูโย ต่อยเบาหายหมดแผงเลยครับ โอ้โห meta นี้ครับขยี้ใจจริงๆครับผมจังหวะนี้ต่อมาครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่มี meta เจนอสครับรอบนี้ครับเจอกับทางฝั่งของโบรอสครับซึ่งโบรอสเมื่อกี้นี่ไม่ได้เล่นนะฮะแต่ว่ารอบนี้ครับเป็นโบรอสครับแล้วก็มีอะตอมิกกับเป็นตัวของซูริวนะครับมาตรงนี้เป็น meta เก่าครับพลังสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านครับเดี๋ยวมาดูการปะทะกันว่าแต่ละฝั่งนี่มันจะโหดต่างกันแค่ไหนครับมาจังหวะนี้ครับอะตอมิกเปิดมาก่อนและลอยครับเตะหน้าสวนกลับมาจังหวะนี้เก้าล้านหก แล้วก็มาแล้วแม่จ๋าอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหคิงเอนจินตึกแตกตกแตกแล้ว phase นี้ปาดปาดปาดจาก Hellflame Hellfire Flame ปาดมาหนึ่งร้อยล้านครับแล้วมาแล้วจีนอสยิงปืนปึ้มมาโอ้โหหกสิบสองล้านครับแล้วขยี้ใจ ไล่ต่อยดองดองอีกหนึ่งทีโอ้โหดอกนี่ครับ ไล่อีกสักหนึ่งรอบครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงซ้ำไปเลยดอกนี้โอ้โหเก้าสิบห้าล้านครับโอ้โห นี่แหละฮะเรียบร้อยครับแม่ระเบิดเต็มๆระเบิดแน่นๆแล้วก็ดองดองดองไดคุโยโอ้โห แหมดูตรงนี้ครับเผาไหม้แล้วก็ต่อยมาปึ๊บมาโอ้โหหนึ่งร้อยสิบสามล้านแล้วต่อยดองดอนคุโยดองดอนคุโยดองดอนคุโยโอ้โห combo กันตอนนี้ครับ ก่อน meta ตัวของโกเคสึจะเข้านะครับซุยริวก็เดือดเดือดมาก่อนครับในเพจนี้แฟดแบบนี้แล้วก็ปาดมาโอ้โหเก้าสิบเอ็ดล้านครับ damage stack เผาไหม้นี่เริ่มจะทำงานครับแล้วเจนอสยิงซ้ำอ่ะซ้ำมาดอกนี้หนึ่งทีแล้วก็ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหระเบิดสามร้อยยี่สิบสามล้านครับโอ้โหตัวแตกไปเลยครับตรงนี้ทางฝั่งด้านขวามือครับแล้วก็ดองดองคืนกลับมาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครับเอาละครับจะเป็นการสวนคืนมาบ้างครับทางฝั่งของอะตอมิกครับด้านนี้อะตอมิกคริซึมปาดมา โอ้โหปาดดอกนี่ครับสองร้อยหกสิบสามล้าน damage นะครับเนี่ย meta บทขยี้ครับเจอกับ meta ไล่ต่อยกระดูกหักครับโอ้โหดอกนี้ จีนอสครับมีการ buff หลบหลีกครับจากทางฝั่งของอ่าเกลวินด้วยนะครับตัวนี้ก็ยังยืนได้อยู่ครับแล้วก็โอ้โหซุยริวต่อยแรงจัด <laughs> ใน meta นี้ครับในทางขวามือนี่เล่น meta เก่านะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่เป็น meta เผาไหม้แล้วก็ปาดหน้าเค้กมาโอ้โหเก้าสิบเอ็ดล้านครับจังหวะนี้เดิมๆเน้นๆครับทางฝั่ง Roy เริ่มโดนขยี้บ้างครับโอ้โหแล้วดูเจนอสของทางฝั่ง Roy นี่เริ่มโดนขยี้นะครับหนึ่งร้อยล้าน damage ยิงแตกไปแล้วครับเกลวินเกิดใหม่ไม่ได้แล้วเฮลไฟเฟมาแล้ว สามร้อยห้าสิบล้านครับแล้วระเบิดแตกกันไปเลยแล้วเจนอสยิงซ้ำมาดอกนี้โอ้โห ไล่ damage แลนตีโอ้โหเรียบร้อยครับเกิดมาก็แตกเกิดมาก็แตกเดินมาก็ล่วงครับท่านผู้ชมครับดอกนี้ แล้วทางฝั่งนี้ครับทางตัวของเกลวินครับยังเกิดมาอีกหนึ่งรอบครับเนื่องจากว่ามีชุบชีวิตจากฟินิกแมนครับแล้วก็ดองดองอิคุโยไล่ต่อยซ้ำมาโอ้โหตรงนี้แล้วก็ดองดองหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านดองดองหนึ่งทีแล้วดองดองหนึ่งทีโอ้โหเหลือเจนอสตัวเดียวนะครับใน meta นี้ครับทางฝั่ง Roy ครับเหลือแค่เจนอสตัวสุดท้ายครับมาดูกันว่าเจนอสจะพยองเดชขนาดไหนครับอ๋อยังมีซุยริวหนึ่งตัวครับที่โดนตัวของฟินิกแมนเนี่ยอุ้มไปนะครับแล้วกลับกลับมาสู่ในโซนอีกรอบหนึ่งแล้วซุยริวดองดองมาแล้วแล้วเอาละครับผมจังหวะนี้เป็นการสวนกลับมาระหว่างซุยริว combo เจนอสครับเจนอสยิงปืนใหญ่ไอออนแมนปื้มมาหนึ่งร้อยล้านครับโอ้โหติดเผาไหม้สามตัวด้านหลังแล้วดองดองอีคูโย มาแล้วแล้วก็ดอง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 แล้วก็ดองดองโอ้โห หายหมดเลยครับแม่ใน meta นี้สรุปคือ Roy ครับ combo ดองดองอิคุโยกับเจนอสครับเผาไหม้กับกระดูกหักสีเหลืองครับโอ้โหมันเดือดดานจริงๆครับดามง damage ที่ทำมานี่มันรีดแบบสุดจัดประหลัดบอกครับโอ้โหจังหวะนี่ครับเรียบร้อยครับดองดองไปแล้วก็โอ้โหแล้วก็มีกระดูกหักยิงซ้ำอีกโอ้โหแล้วติดเผาไหม้ครับแม่ก็เผาไหม้รัวๆเผาไหม้เน้นๆครับแม่ใน phase นี้ครับจังหวะโอ้โหเกิดมาโดนเผาเกิดมาโดนเผาเกิดมาแล้วก็โดนเผาแบบดิจิตอลครับโอ้โหเผารัวๆครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับอีกฝั่งหนึ่งโดนเผารัวๆแล้วจังหวะนี้ฟินิกแมนทุ่มอีกแล้วครับโอ้โหแกนี่ทุ่มเดือดจริงๆอะ เอาละครับตอนนี้คิงเอนจินครับ ยืนเฉยๆครับแหม่ไม่มีตัว damage ครับยืนยิ้มฮะเรามาดูครับ phase นี้ว่าเจนอสโอ้โหเจนอสแม่งระเบิดเผาไหมนี่ขนาดยังไม่มีอาวุธเฉพาะนะครับแต่ถ้ามีอาวุธเฉพาะเนี่ยน่าจะเดือดกว่านี้นะสำหรับเจนอสครับโอเคครับจังหวะนี้ phase สองยิงมาแล้วซ้ำซ้ำมาหนึ่งร้อยสิบแปดล้านครับโอ้โหดอกนี้แล้วระเบิด damage โอ้โหระเบิด damage พิเศษครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเฮลไฟเฟนเนี่ยแกตายไปแล้วนะครับเลยทำให้ passive ในการ combo ระเบิดเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับก็เลยมาครับตอนนี้พึ่งต้องพึ่งความโหดของซุยริวครับแล้วซุยริวต่อยมาหนึ่งร้อยล้านโอ้โหแล้วก็โอ้โหดูหน้าจอขึ้นแล้วจังหวะนี้ดองดองคุโยโอ้โห แม่เอาละครับตรงนี้ ซุยริวครับยังเดือดเดือดอยู่นะครับส่วนฟินิกแมนนี่นอนเทงเต้งแตกไปแล้วครับแล้วก็ยิงซ้ำมาเจ็ดสิบเอ็ดล้านครับโอ้โหดอกนี้ครับ แล้วก็ดองดองอีกหนึ่งทีโอ้โห นี่ซุยริวครับรอดมาได้เพราะซุยริวนะครับใน meta นี้ครับส่วนเจนอสครับก็พยายามทำหน้าที่ในการ burn ครับหกสิบเอ็ดล้านครับแล้วมีเลือดโอ้โหคิงแม่งก็ฮิวคืนมายิงไปหกสิบล้านฮิวคืนมาหลอดหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็น่าจะไม่รอดนะครับดูจากตัว damage นี่ไม่เหลือตัวชีวิตแล้วนะครับมีแค่ตัวของโบรอสตัวเดียวที่เป็นตัว damage นะครับน่าจะไม่เข้าอะไรครับเพราะซุยริวก็ยังไม่ได้ใช้อ่าไม่ย่อท้อด้วยนะครับต่อยมาทีนี่น่าจะหน้าแตกครับโอเคครับด้านนี้ยิง ulti โอ้โหร้อยยี่สิบเอ็ดล้านโอ้โหโลขึ้นไปแล้วครับดอกนี้ครับแล้วก็ดองดองสี่สิบหกล้านโอ้โห แม่ไล่ ulti กันรัวๆครับท่านผู้ชมแล้วก็ยิงอัดมาโอ้โหนี่ฮะไล่กันรัวๆไล่กันเน้นๆไล่กันแน่นๆครับจังหวะนี้โอ้โหระเบิดแตกเรียบร้อยครับเหลือแค่คิงตัวเดียวยืนยิ้มครับท่านผู้ชมก็ความโหดของเจนอสครับก็เป็นประมาณนี้ครับผมใน meta นะขึ้น phase สี่ครับก็ค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าที่โหดตอนนี้นี่น่าจะมีซุยริวอีกหนึ่งตัวที่โหดเหมือนกันนะครับก็ยัง combo กันได้อยู่นะก่อนโกยสึเข้ามานะครับแล้วก็เป็น Roy ครับได้เป็นแชมป์ไปนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวครับเจนอสครับที่เข้ามาล่าสุดนะครับวันแรกของ Roy นะครับพลังห้าสิบเก้าล้านนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับแล้วก็กลับมาเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ